คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะร้านหมาล่าเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้นับบัตรคิวเสร็จแล้วนะคะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปต่อท้ายปากซอยได้เลยค่ะเพราะคิวเรายาวถึงปากซอยเลยนะคะ ตอนนี้ มีแม่ค้ามาด้วย ยังกินอยู่ มีเกรงใจกันเลย
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะคุณผู้ชม
แม่ค้ามือใหม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมตลาดสดพระราม4ของเราด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ เอายังไงดีเอาน้ำสักทีนึง
ขอกินน้ำก่อนได้ไหม
ไหวไหมคะคุณแม่ โดนหมาล่าไปไม้เดียวถึงกับร้องขอน้ำกันเลยทีเดียว และสาวอารมณ์ดีที่ถ่ายคลิปเปิดรายการให้วันนี้ก็คือนุชชีเจ้าของร้านหมาล่าชาลี ร้านหมาล่าเล็กๆ ที่เปิดขายอยู่หน้าซอยนวมินทร์163 แยก 17-1 หมาล่าต่างๆ ที่เสียบไม้เรียงรายขายอยู่นี้นุชชีบอกว่าก็คล้ายกับร้านอื่นนั่นแหละค่ะแต่สูตรเด็ดมันอยู่ที่น้ำซอสของทางร้าน บอกเลยอร่อยเหาะ ส่วนผงหม่าล่าก็โรยตามใจลูกค้าเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลย
เบคอนคือใช่เบคอนคือใช่ อร่อย อันนี้ไก่ครับผม10 บาทเนาะไก่10 บาท เริ่มต้นที่10 บาท อะไรนะครับ แม่ดูบ่อย บอกแม่ว่าเอาอะไรอีกไหมลูก เดี๋ยวพี่เลี้ยงมา
เอาละสิ เจอ FC ตัวน้อยบอกว่า แม่ผมชอบดูพี่รถเมล์มากเลยครับ งานเลี้ยงหม่าล่าก็มาจ้ะ แถมหนุ่มน้อยขอถ่ายคลิปพี่รถเมล์ไปฝากคุณแม่ด้วย น่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่น้องแบงค์
นี่ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าคุณแม่เป็นแฟนรายการ คุณแม่อยากกินอะไร เดี๋ยวให้น้องแบงค์เลือกไปให้นะคะคุณแม่เลี้ยงทุกอย่างเลยแม่เป็นแฟนรายการอย่าลืมดูตลาดสดพระราม4นะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าอร่อยกลับมานะคะคุณแม่กลับมานะ กลับมา
โอเค ส่งไปให้แม่นะลูกบอกให้แม่ดูนะ
นุชที่บอกว่าที่ร้านเนี่ยจะขายไม่แพงค่ะ ราคาหม่าล่าเริ่มต้นที่ไม้ละ 5 บาท ซึ่งก็จะเป็นพวกผักมีกระเจี๊ยบเขียว ข้าวโพด เห็ดหอม เห็ดออรินจิ เวลาย่างสุกๆ หอมดีเชียวละค่ะ ส่วนไม้ละ 10 บาท บอกเลยถาดนี้ขวัญใจเด็กๆ จะเป็นพวกลูกชิ้น ไส้กรอกชีส หมูไก่ เบคอน และขายดีก็นี่เลย พริกหยวกยัดไส้หมูแดงๆ นุชจะใช้มีดคมๆ เลาะเม็ดพริกออก แล้วเอาหมูเด้งยัดเข้าไปแทนค่ะ เสียบไม้ขาย 10 บาทคุณคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ไม้นี้แจ่มเลย ไปดูไม้ละ 15 บาทกันบ้างค่ะ เขาบอกว่าแพงสุดในร้านตอนนี้ ซึ่งก็จะมีเนื้อไกับเบคอนพันเห็ด รวมๆแล้วที่ร้านมีขายประมาณ 20 กว่าอย่าง ขายในราคาย่อมเยา ถูกใจเด็กๆเขาละค่ะ หลังเลิกเรียนก็จะมาแวะมาหามากวนทีนแม่ค้าเป็นประจำ
หมาล่าชาลีแก้ว
บอกแล้วว่าหมาล่าชาลีเนี่ยเขาเป็นขวัญใจวัยกำลังจะรุ่นนะเธอ และนางสาวนุชชี่คนนี้ เขายังเป็นขวัญใจชาว TikTok อีกด้วย เอาสิ
ต้องบอกว่าคุณเนี่ยดังในโลก TikTok มาก
โอ้ยขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยค่ะเขาบอกว่าคือดังมากขนาดที่แบบว่าขายของเนี่ยคนไม่มีสักคนแต่คนดูวิวคุณเป็นล้านนะคะ
ค่ะยอดขายเงียบแบบถล่มทลายเลยค่ะ
ดีมากเดี๋ยวก่อนทำไมทำคลิปออกมาแล้วอยู่ดีๆคนถึงแบบว่ามาดูนุชถล่มทลายขนาดนี้
เริ่มจากขายโจ๊กก่อนแล้วก็ขายแบบดีมากๆเงียบแบบดีแบบเงียบเลยอ่ะเงียบกิ๊บขายได้5
ดีเลยใช่ไหมคนเยอะ
ถุงขายได้5 ถุง
วันละ
5 ถุง
ไอ้ยะแล้วยังไงอ่ะ
เริ่มเพ้อก็พูดคนเดียว
คุณพูดกับใครอ่ะกล้อง
ก็พูดคนเดียวค่ะอยู่ดีก็พูดคนเดียวก็เรียกลูกค้าบ้างสวัสดีค่ะลูกค้าค่ะวันนี้โจ๊กมาแล้วนะคะอนุนนี่นั่นไปแล้วแฟนเห็น
แฟนเห็น
พี่ฉัดเห็นเขาก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
พี่ฉัดงงว่าเอ๊ะคุยกับใครนะ
เขาก็เลยตกใจเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วก็ลองเอาไปลงใน TikTok ดู
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะอย่าบังหน้าร้านนะคะ ยังไงรบกวนรับบัตรคิวด้วยเนาะมาก่อนได้ก่อนรับบัตรคิวก่อนนะคะรับบัตรคิวสักนิดนึง โจ๊กของเรานะ เป็นโจ๊ก limited นะ ขายแค่วันละ5ถุงเท่านั้น ขายครบ5ถุงกลับตั้งแต่ตี 5ถึง7:10 2ถุงละ อีก3ถุงเท่านั้นเราเก็บร้านปิดเลย
ถามว่าเราต้องอดทนไหมอดทนคือว่าถ้าผ่านเดือนแรกไปได้ เดือนต่อไป
สบาย
ก็ต้องหยุด <laughs> ขายของเอาโปรไฟล์ว่าในชีวิตเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง
คลิปคุณดูแบบว่า professional ในการตัดต่อมีใส่ซาวป้งปังป้งปังโป้งบ้าโป้งบ้าอะไรของคุณ
โอ้มัน เขาเลยค่ะ
เขาเหรอ
ใช่ค่ะเขาก็ตัดของเขาไปเรื่อยใส่ sound effect ให้มันดูน่าสนใจ
โอ
ได้ดี้เพราะเขาไม่ใช่เพราะเรา
ทุกวันนี้เขาก็เลยมายืนอยู่ตรงหน้าร้านแล้วก็ถ่ายอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
นี่เขาบอกว่า1 นาทีสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ขนาดนี้มองเห็นได้จากคลิปของคุณนุชนะคะกำลังอยากรู้ทำไมมันแชร์ไปได้อยู่ดีแบบมันยอดวิวมันถึงได้ขึ้นขนาดนี้
ค่ะ คือนุชไม่รู้เลยจริงๆนะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็มานั่งคุยกันกับพี่ฉัตรอะค่ะว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าเราเป็นตัวเองมากๆเหมือนเราพูดแบบจริงใจแล้วก็
อ๋อ อ่า
ไม่ได้เครียด
อ่า
กับสิ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าแม่ค้าณเวลานั้นนะขายได้แค่5ถุงอะเขาก็เครียดแล้วแต่นุชไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะแบบโอ้ขายได้เท่านี้เท่านี้เราแค่ตั้งเป้าหมายว่าเราได้ออกมาขาย มันก็เลยแบบไม่ได้เครียดอะไร
หรือว่ามันสวนกระแสกับช่วงนี้หรือว่าการแบบเป็นแม่ค้าขายของมันขายได้ยากอ่ะ
ใช่
แต่คุณกลับแบบเอาไอ้ช่วงความรู้สึกนั้นอ่ะ
อ่า
มาพูดให้มันเป็นแบบว่าไม่ได้เครียดแล้วมันสนุกค่นก็เลยแบบว่าทัช
เป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องใช ท้าใจ
เข้าไปในใจคุณอะไรอย่างนี้
ใช่
พอหลังจากไวรัลวันนั้นที่มันออกไปแล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ย มันขึ้นมาเยอะแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าไวรัลนั้นมันดังแล้ว
ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่างานเราเยอะมากเราขายทั้งโจ๊กแล้วขายทั้งหม่าล่าตอนเย็นเลยไม่ได้จับโทรศัพท์เลยจับอีกทีคือเช้าวันต่อไปแล้วมันโทรศัพท์มันก็เสียงมันดังติ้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 งตลอดเวลา
ทำไมคนส่งหาจังอย่างนี้
ใช่ส่งหาจังพอเราเก็บร้านเสร็จเราก็เปิดมาดูเพื่อนส่งข้อความมาเต็มเลยเอ้ยออกรายการนี้นะออกรายการนั้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แค่ ลงไปแค่วันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่วันเดียวจริงๆแล้วเราก็ไปดูในที่เราลงคนที่ตามอยู่แค่แบบหลักพันอ่ะกลายเป็นแบบหลักหมื่นแล้วก็ขึ้นมาเป็นแสนเลย
สุดยอดเลยอ่ะ ว้าว
เร็วมากเริ่มมีรายการติดต่อมา
ค่ะ
มีงานรีวิวเข้ามาในวันนั้นเลยวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
งงมากๆค่ะ
โซเชียลมันแบบว่าสุดยอดจริงๆนะวันนี้
นุชบอกว่าจากคลิป1 นาทีที่เป็นไวรัลใน TikTok ทำให้ชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ สินค้ารีวิวเข้ามาแบบจุกๆ แถมคลิปที่ลงยังไปโดนใจทีมงานพี่สรยุทธ์เอาไปออกเรื่องเล่าเช้านี้ คราวนี้แหละคุณเอ๋ยปังไปอีกค่ะ พี่ยุทธถึงขนาดสั่งโจ๊กไปเลี้ยงทีมงานเลย
พี่สรยุทธ์
พี่สรยุทธ์
สั่ง
แน่
โอ้โห สั่งมา40ถุงได้น่าจะได้
ปกติ5ถุงนี่เรียกว่าถล่มทลายแล้ว
ใช่สี่
40ถุงนี่คือ
ปิดร้านเลยค่ะวันนั้น
อะไรยังไงอะ
ทำไม่ถูก
สูตรที่เคยทำปกติสูตรทำ5 ไง
ใช่เราต้องทำหม้อผสมสองแบบ3รอบเพื่อที่ให้ได้40ถุง
โอเคแล้วยังไงเอาไปส่งที่ช่องเลยไหม
ใช่ เอาไปส่งที่ช่องเพื่ออยากเจอพี่ยุทธ
แล้วบอกพี่ยุทธเลยเหรอว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้แล้วขอไปเจอหน่อย
ใช่ บอกเลยรอด้วยตอนแรกพี่ยุทธรอพี่ยุทธจนกว่าพี่ยุทธจะลงมา
แล้วไป หมายถึงทำรายการจนเสร็จแล้วลงมาหา
ใช่ใช่เราอยู่รอปิดร้านเลย
แล้วส่งกับมือเลยไหม
มีทีมงานเอาขึ้นไปให้พี่ยุทธทานข้างบนค่ะแล้วพี่ยุทธก็เดินลงมาแล้วก็รอเจอกันดังมากตอนนั้นดังมากตอนนั้น
อ๋อ
เชิดเลย
หลังจริงเหรอ
เชิดสี่เชิดแปดเลยตอนนี้
หมายถึงแสดงว่าหลังจากวันนั้นขายโจ๊กดีมาก
กระแสตอบรับดีมากๆใช่ใช่ค่ะจาก 5 ถุง
แล้วคนก็มาซื้อโจ๊กคุณตามมาเรื่อยๆจาก5 ถุงกี่ถุงถ้าไม่นับของพี่อยู่40ถุงอะ
จาก5ถุงจากเอาจากหม้อดีกว่าเบอร์32เป็นเบอร์40เป็นเบอร์50หม้อแขก
ว้าว
หมด
ทุกวัน
ทุกวันไม่เกิน10 โมงนะหมดแหละใช่
แล้วทำไมอยู่ดีโจ๊กหายไปไหน
มันเป็นช่วงที่พี่สาวป่วยเราก็เลยต้องหยุดขาย
ขอบคุณนะคะมีผู้ชายซื้อชานมไข่มุกมาฝากรถเมล์
เราจะใช้เป็นสะโพกกับ3ชั้นถ้าเราใช้3ชั้นอย่างเดียวอ่ะมันจะเลี่ยนเกินไปจะใช้ไม้เบอร์8
ไม้ลูกชิ้นมันมีเบอร์ด้วยเหรอ ชีวิตทุกอย่างกำลังจะไปได้ดี
ค่ะ
ทุกอย่างหยุดหมดบึ้ง
ป่วยค่ะด้วยอาการที่น้ำในร่างกายเกินมันก็เลยไปออกตามขาบวมแล้วมันก็แตก มันมีอยู่แค่2ทางเลือกให้เราเลือกเลยระหว่างชีวิตเขากับเงินที่อยู่ตรงหน้าพี่สาวเรามีคนเดียว
กับเงิน
เราเอาเขาดีกว่า ร้านโจ๊กฉันก็สร้างมากับมือฉันก็พูดของฉันอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วทำไมอ่ะจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เราก็ทำได้
ตลาดสดพระราม 4